เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องชาว Pangya ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็มาพบกับพิงพิงนะครับผมเจ้าเดิมเจ้าเก่าไม่ใช่ใครอื่นนะครับผมฮั่นแน่งง งงกันดิหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเฮ้ยไอพิงพิงนี่มันหายไปไหนวะมันไม่มาเล่นไม่มาอัพคลิปอะไรเลยเหรออะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมพอดีทำงานนะครับผมทำงานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่นเท่าไหร่แต่ก็มาเล่นบ้างครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่อยเหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ว่าถามว่าเฮ้ยแล้ววันนี้มาได้ไงเนี่ยมีอะไรพิเศษหรือเปล่าใช่แล้วครับผมวันนี้ต้องพิเศษอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่า Pangya เนี่ยเราก้าวเข้าสู่ปีที่สิบแปดอย่างเต็มตัวแล้วนะครับทาดา นะตอนนี้ก็เห็นตามป้ายนี่เลยนะครับเป็นสิบแปด Anniversary นะครับผมโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับผมผ่านไปแป๊บเดียวนะ แล้วก็อยู่กันมายาวถึงสิบแปดปีแล้วกับเจ้าเก่า อินิทีของเรานะครับผมซึ่งถามว่าสิบแปดปีเนี่ยเฮ้ย อินิทีเขามีกิจกรรมอะไรหรือเปล่ามีแน่นอนนะครับผมกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยนะครับผมซึ่งจะเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีนะครับผมท้ายคลิปนะ อ่าซึ่งตอนนี้เนี่ยครบรอบสิบแปดปีแล้วไหนๆก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ ต้องไปเล่นหรือฟื้นความหลังกันสักหน่อยแหละมา จัดไปเดี๋ยวผมหาห้องเล่นก่อนนะครับมีคนเล่นตลอดนะ มีคนเล่นตลอดเดี๋ยวผมหาห้องก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเจอในเกมเลย เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็รอคนอื่นโหลดสักพักนะ มาเดี๋ยวผมจะมาตีแบบว่าชิวๆนะครับผมวอร์มๆไปก่อนเพราะว่า ไม่เล่นนานก็จะมีจำไม่ได้หลงๆลืมๆบ้างนะครับผมนี่ทักทายไปก่อนทีหนึ่ง นะครับผมเฮ้ยอันนี้ประมาณสี่สิบเก้าองศาหรือเปล่า ประมาณจุดเจ็ดหกนะครับหกสี่ยี่สิบสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปด สามให้ลมไปสามเลยแล้วกันนะครับผม ระยะสองสามหกใช่ไหมห้า อ่า เอช พี ไอ จะอยู่ที่สี่ยี่สิบสามหกห้าสามแปดห้าสามจุดแปด สามยี่สี่สามสามเก้าสิบเอ็ดจุดสี่ เป็นไงโอ้โห คาถามั่ว <laughs> ก็เดี๋ยวระหว่างตีเดี๋ยวเราก็จะมาชวนพูดคุยรำลึกความหลังกันนะครับผม นี้ให้ไปเก้าเป็นสองสี่ห้าแล้วกัน อ่าสอง โอเคครับผม ผมก็จะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ตีไปสักประมาณนี้แล้วกัน จะแรงไปไหมเนี่ย หนึ่ง สอง ไม่แรงหรอก ไป โทมาฮอกไปเลย ลูกแรกของเรา เฮ้ย ภาพแบบนี้นี่มัน ภาพแบบนี้นี่มัน เหมือนจะแรงเลยครับ ไม่แรงเท่าไหร่ เรียบร้อย ลงไปแล้วสวยงามนะครับผม ลูกแรกเปิดศักราชของเรานะครับ <laughs> ก็ Pangya เนี่ยเราก็อยู่กันมายาวนานมากเลยถึง สิบแปด ปีเลยนะครับผม ไม่น่าเชื่อเลย เหมือนแบบ เพิ่งผ่านมาไม่นานเลยเนาะ แต่พูดจริงก็นาน <laughs> รู้สึกแก่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่ก่อนเนี่ยผมจำได้เลยครับ เป็นเกมออนไลน์เกมแรกๆเลยที่ผมเล่นนะครับผม แล้วก็ยังเล่นจนมาถึงทุกวันนี้นะ แต่ก่อนไม่ได้มานั่งคำนวณแบบนี้นะครับ แต่ก่อนนี่ตีมั่วอย่างเดียวเลยครับ ตีติดไม่ติดยังไงนี่ก็ว่าอีกที แค่ตีโทมาฮอคติดก็แบบโหรู้สึกเท่แล้วอะแต่ก่อนอะ จำได้เลยครับ ประมาณปออะไรไม่รู้ว่า เข้าไปเล่นในห้องสมุดนะครับ อ่า โหลด Pangya ไปเล่นในห้องสมุด แล้วก็ตีท่าคอบบ้า ตอนนั้นท่าคอบบ้าเข้ามาใหม่ๆเลย ตีปุ๊บ อื้อหือ คนดูแบบเชี่ย โอ้โห โคตรเท่อะ เฮ้ย ตีได้ไงอะ อะไรแบบเนี้ย คนไม่รู้ครับ มีท่าใหม่เข้ามา นะครับ นั่นแหละ ก็ได้แต่เท่ไปสมัยก่อนเนาะ ก็ยังไม่ได้รู้จักการคำนวณคำนวณอะไรนะครับผม ไม่เหมือนสมัยนี้นะ แล้วก็ผมก็ดูคนเขาตีเนี่ยก็แบบ เฮ้ย ทำไมมันแบบ มีคนแบบตีลงตีลง โห นี่โหมาแล้วนะครับ เรียบร้อย ทำไมตีลงจังเลยวะ อะไรเงี้ย ผมก็ลองไปแบบดูว่า เฮ้ย มันคิดยังไง มันตียังไง ทำไมมันถึงตีลงนะครับผม ตอนแรกก็กะเอาอย่างเดียวเลย ไม่รู้เลยครับ แล้วก็ไปเจอนี่เลยครับ ผมเชื่อว่าใครๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็น มันคือ แฟลชนะครับผม นี่ มันคือ Flash Player คำนวณ อ่า ก็คือแบบว่าเราเนี่ยเลือกสนามนะครับ เลือกลมเนี่ย ลมแล้วก็หมุนๆเอา แล้วก็ หาใส่ระยะไม้เข้าไป มันก็จะบอกว่า เอ้ย เว้นประมาณนี้ ตีแรงเท่านี้นะครับผม ประมาณเนี้ย เราก็ตีตามมันไปก็ เอ้ย ลงบ้าง ลง ไม่ลงบ้างนะครับ ก็ขำๆ ขำๆกันไปนะครับผม ซึ่งพอหลังจากที่เราใช้แฟลชกันในช่วงแรกเนี่ย เราก็มาเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ แล้วแบบ ไอ้แฟลชเนี่ย มัน มัน มันคิดยังไงวะ อะไรเงี้ย ผมก็เลยลองไปหาข้อมูล แล้วก็เจอกับ การคำนวณนะครับผม อย่างแรกเลยที่รู้จักก็คือค่า C ครับ ค่า C นะ ก็ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีคลับคลับหนึ่งครับ ชื่อคลับผู้ก่อการรักนะครับผม ก็เขาก็สอนคำนวณอยู่นะครับ ก็ ก็ไปศึกษาเลยครับผม โอ้ยชอบมากตอนนั้นติด ดูเลยว่า เฮ้ย มันคิดยังไง คำนวณจนแบบตีลงอ่ะ เออ เอาจนตีลงอ่ะ เอาง่ายๆ อือหือ อันนี้ไม่ลง
แค่นี้ยังกดดันคู่ต่อสู้ไม่ได้ แบบเนี้ย
อันนี้เขาเริ่มถามแล้วนะของแท้ใช่ไหม
จะไปจัดการราชาปีศาจได้เหรอ
<laughs> มีของปลอมได้เหรอ งงจังเลย นั่นแหละครับผม แล้วก็คำนวณไปคำนวณมา มันก็มีเรื่องแบบการคิดค่า C ใช่ไหมครับ การดูองศาลมอะไรพวกเนี้ย เราก็ว่า เอ๊ะ เอ๊ะ องศาลมนี่มันดูยังไงนะ แล้วก็อ๋อ นี่เลย องศาลมใช่ป่ะ ไม้โปรเลยแต่ก่อนอะ ครึ่งวงกลมอะ อ่า protractor ใช่ป่ะวะ เขาเรียกว่า protractor ป่ะวะ ครึ่งวงกลมอะครับ นี่นี่ผมมี อ่า ผมมีครับ นี่ อันนี้ผมยืมรูปมาจากเน็ตในเน็ตนะครับผมก็ต้องขอขออนุญาตยืมรูปเลยนี่เลยครับผมครึ่งวงกลมทาบเลยเฮ้ยลมแบบนี้มันกี่องศาวะอะไรเงี้ย โอ้ก็สนุกขำขันกันไปนะครับผมเวลาเล่นในเพื่อนดูเพื่อนก็จะแบบโหเฮ้ยจริงจังเกินไปเปล่าอะไรแบบเนี้ย <laughs> เออแต่มันก็เออตลกดีเหมือนกันนะครับผมสมัยนั้นเนาะ ก็มีครึ่งวงกลมนะเป็นนวัตกรรมนะครับผมนี่นี่พูดถึงค่า C นะครับผมขับผู้ก่อการรักดังมากเลย นะครับผมก็ไม่รู้อะไรยังไงหรอกแต่ว่าเริ่มต้นผมดูมาจากนี่เลยมันก็จะมีตารางค่า C บอกนะครับหน้าตาประมาณนี้นะก็จะมีระยะเท่านี้ C เท่าไหร่ตีเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับก็ไปดูจนตีลงนะครับผม ช่วงนั้นก็ เห่อมากนะครับผม อันนี้อะไรนะว่าโชคดีมากได้เจอครั้งแรกตั้งแต่เล่นมา ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ขอบคุณมากนะขอบคุณมากเดี๋ยวหลุมนี้ผมน่าจะต้องตีมั่วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขี้เกียจคิดเดี๋ยวจะพูดไปด้วยนะครับผม เนาะก็นั่นแหละครับ คำนวณไป ค่า C แล้วพอเราเล่นค่า C เราเริ่มลงลึกไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็สนใจใช่ป่ะคือผมเป็นคนที่ชอบคำนวณอยู่แล้วชอบแบบคิดตัวเลขอะไรแบบนี้ครับ เราก็ไปดูว่าเอ๊ะ มันมีการคำนวณอีกแบบหนึ่งอะผมเจอคนเล่นแล้วเขาแบบเอ้ยมันมันเหมือนจะค่า C นะแต่ว่าเอ๊ะมันก็เหมือนจะไม่ใช่นะทำไมมันแปลกๆมันต่างกันอยู่นิดนึงเงี้ย ก็ไปรู้จักกับ เอช ดับเบิลยู ไอ ครับอ่านี่ก็ตามชื่อเพจผมเลยครับ Pangya เอช ดับเบิลยู ไอ by ผิงผิงนะครับผมที่ทำให้แจ้งเกิดมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับผมซึ่ง เอช ดับเบิลยู ไอ เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันก็คือค่า C นั่นแหละเหมือนกันแค่หน่วยมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองมันละเอียดกว่านะครับผม มาเดี๋ยวผมตีไปก่อน ตีไปก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ได้พูดนานอาจจะมีเสียงแหบเสียงหายบ้างยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ปิ้งผมจะไม่รีบนะครับผมตีชิวๆบอกเขาก่อนตีชิวๆ <laughs> นั่นครับ โหทำไมมาตกตรงนี้วะเนี่ยโอเคเดี๋ยวได้เวลามั่วต่อนะครับหน้าแถบ เอช ดับเบิลยู ไอ นะครับผมมันก็คือเหมือนค่า C แต่ว่า มันจะละเอียดกว่า นะครับผมละเอียดกว่า ก็พอเราคิดละเอียดขึ้นเนี่ยมันก็จะแม่นยำขึ้นนั่นแหละครับก็ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ทางเพจผมเนี่ยก็ทำ เอช วี ไอ ตาราง เอช วี ไอ แจกเหมือนกันนี่หน้าตาประมาณนี้นะครับผมมันก็คล้ายๆค่า C นะครับผม มีผมมีคลิปสอนด้วยนะว่ามันคำนวณอะไรยังไงอันนี้เดี๋ยวขอ ขออนุญาตมั่วไปก่อนแล้วกัน อ่า โอเค กากาเอาแล้วกันนะครับผม ลมประมาณนี้ อ่ มีลูกเอียงด้วยนะครับ ลูกเอียงเยอะจัง ตีสักเท่าไหร่เดีย ตีไปสักประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ได้ไหม ได้แหละ มั่ว ไป ก่อนเครื่องคิดเลข เดี๋ยวนี้ไม่คิด คิดไม่เป็นแล้ว <laughs> โอเค อันนี้ผมตีมั่วนะครับผม กากาว แล้วก็เดี๋ยวจะพูดต่อ เป็นไงครับ อือหือ ได้อยู่ ใกล้เคียงอยู่นะครับ นั่นแหละ พอมี เอช วี ไอ ปุ๊บเนี่ยก็นะ ละเอียดขึ้นมานะครับ ละเอียดขึ้นมา ที่ผมลืมเอาออก <laughs> โอเค นั่นแหละครับ ก็สำหรับคนที่อยากคำนวณนะ ก็ผมก็มีคลิปสอนด้วยนะผมใน YouTube เข้าไปดูกันได้นะครับผม เข้าไปดูกันได้ แล้วก็พอยุคหลังจาก เอช วี ไอ เริ่มมาเนี่ย มันก็มีคนเอาสูตรเนี่ยไปคิดเป็น Excel ครับผม ซึ่ง Excel เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะไรอะครับ มันก็เอาจากพวก เอช วี ไอ นั่นแหละ เอาค่าต่างๆมาคำนวณ แต่ว่าที่แตกต่างก็คือเราไม่ต้องคิดเองครับ เราให้ Excel มันคิดให้ ก็คือเรากรอกไปเลยว่าระยะเท่านี้ ลมเท่านี้ องศาเท่าไหร่ ก็มันก็จะคำนวณออกมาว่าตีเท่าไหร่ ซึ่งไอ้คำนวณเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่สร้าง Excel อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาทำ เอช วี ไอ มาได้แม่นหรือเปล่า ทำสูตรคำนวณออกมาได้แบบแม่นหรือเปล่า ละเอียดหรือเปล่านะครับผม มันไม่ใช่ว่ามันจะลงเสมอไปนะครับผม เนาะ ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ Excel ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผม คร่าวๆ อันนี้เป็น Excel ของผมนะครับ ที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะ จากสูตร เอช วี ไอ นะครับ ก็จะดูรกๆหน่อย รกๆมั่วๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย Pangya เนี่ยครับ มันเป็นเกมที่หลากหลายนะครับผม หลากหลายมากเลย ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องคิดด้วยตัวเองอย่างเดียวเสมอไป บางคนขี้เกียจคิดอะ นึกออกปะ เขาแค่อยากมาเล่นสนุกๆ เขาก็เอ้ยใช้ Excel คิดก็ช่วยตีลงบ้างไม่ลงบ้างก็แฮปปี้กันไปนะครับผม แค่นี้เองนะครับ นี่จะยกนิ้วให้ โอ้โห จะตียังไงเนี่ย <laughs> ต้นไม้ <coughs> อ๋อ มีเห็ดบังขนาดนี้นะผม มาเป็นต้นเลยนะผมจะตียังไงนะครับ ก็ไหนๆครับ Pangya เนี่ยมันแบบว่ามาตั้งแต่ยุคก่อนและ ตั้งแต่ที่เราแบบตีมั่วนะครับผม จนไปแบบใช้ตารางลมใช่ไหม เอาแบบครึ่งวงกลม เอาอะไรมาทาบดูองศาอะไรแบบนี้ครับ จนเป็นค่า C นะครับ เป็น Excel อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย คนตีแบบแม่นกันโหสุดๆไปแล้วครับ เพราะว่าเกมมันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ความเก่งของคนเนี่ยมันก็พัฒนาไปตามยุคสมัยเนาะ เปิดมานั่ง สิบแปด ปีแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรที่อยู่กับที่แน่นอน ตอนนี้แต่ละคนก็คือแบบฝีมือแบบโอ้โหโหดร้ายทารุณมากเลยนะครับผม ที่ผมดูนะผมมาดูนี่ครับ ดอกแล้วยังไงครับ นี่อ้อมเลย curve เขาเรียกว่า curve dunk ยอด ไอช็อตเคิร์ฟดังอ้อมไปทีเนี่ยครับผมคือสมัยนี้เนี่ยการคำนวณอะไรพวกนี้มันแบบว่าล้ำไปขั้นหนึ่งแล้วนะครับผม เนาะมันไม่ได้มีตีกรอบแค่ว่าเอ้ยลมเท่านี้กี่ช่องอะไรแบบเนี้ยครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อยู่มันอย่างยาวนานเลยนะครับแล้วก็จะอยู่กันต่อไปนะครับผม Pangya นะเป็นเกมที่มีเสน่ห์มากเลยนะครับ โอเค อ่าก็สำหรับ กิจกรรมครบรอบ สิบแปด ปีนี้นะผมผมก็ บอกใบ้นิดนึงเลยนะว่ามันก็คือขอพัดก่อน กิจกรรม นี่เลยครับผม reunion นั่นเองนะครับอ่าอันนี้เป็นรูปเก่านะ รูปเก่านะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยนะครับซึ่ง Pangya เนี่ยเราจัด reunion ทุกปีมาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น reunion สองพันสิบหกนะครับผม เดี๋ยวนะ อ่าไม่ใช่สองพันสิบหกเดี๋ยวผมว่าเอ๊ะทำไมมันแปลกๆวะเอ๊ะผิงผิงมึนและไม่สองพันสิบหกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิบหกปีอ่าครบรอบสิบหกปีใช่นะครับผม นี่แล้วอันนี้ก็เป็นครบรอบ reunion ครบรอบสิบเจ็ดปีนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็เป็นปีนี้นะครับผมเป็นอ่า reunion สิบแปดปีนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ banner นะครับ banner ยังไม่ออกเนาะพอดีก็มาประชาสัมพันธ์กันไว้นิดนึงนะครับผม ถ้าถามว่า reunion คืออะไร reunion เนี่ยคือกิจกรรมที่คนรอคอยครับผม คนรอคอยจริงถามว่าทำไมถึงรอคอยเนี่ยเดี๋ยวผมจะ บอกรายละเอียดให้ฟังนะครับผม ซึ่งถ้าถามว่าอ้าวแล้วเราจะทำยังไงครับถึงจะได้พวกของอะไรพวกนี้นะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับความแก่ครับ ขึ้นอยู่กับความแก่ก็คือถ้ายิ่งเรา ไอ ดี เราเนี่ยสร้างมานานเราก็จะยิ่งอยู่กลุ่ม ที่สูงขึ้นนะครับผมก็มีตั้งแต่กลุ่ม A B C D E นะครับผมอ่ากลุ่ม A ไปถึงกลุ่ม E กลุ่ม A เนี่ยก็คือแก่สุดเก่าสุดอ่ายิ่ง ไอ ดี เรานานเนี่ยเราก็จะยิ่งมีสิทธิ์ได้ไอเทมเยอะนะครับผมเพราะว่ามันจะมีแต้มมาให้เรานะครับผมแต้มก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะแบ่งเลยว่ากลุ่ม A เนี่ยได้เท่าไหร่กลุ่ม B ได้เท่าไหร่นะครับซึ่งยิ่งกลุ่มสูงเราก็จะได้แต้มเอาแต้มเนี่ยไปแลกของนะครับได้แต้มเยอะนั่นเองนะครับผมเนาะแต่ว่าไม่ได้ฟรีๆนะเราจะต้องมาเล่นด้วยนะครับผมอย่างเช่นกลุ่ม A เนี่ยเราก็เล่นวันละแมตช์ก็ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้เขาติดเดี๋ยวแล้วผมจะติดไหมเนี่ย ผมจะติดไหม ไม่รู้นะครับจะติดไหมไม่รู้ลองดูก่อนแล้วกัน อ่า ฟึบ อันนี้ประมาณอ่าสิบสององศาใช่ไหมสิบสอง หนึ่ง สี่ สี่ สอง จุดแปดสี่แปดหกไปเลยละกัน ห้า สี่ แปด หกนี่ผมคิดเร็วๆเนี่ย <laughs> อ่ามันก็ไม่เร็วหรอกหมายถึงว่าต้องพูดว่าไงคิดลวกๆอ่าคิดลวกๆมากกว่า มากกว่าเร็วๆแปดสี่สามสองหกห้าสามสิบหกสี่หก ไปสองหกเก้า สอง เจ็ดสองประมาณนี้ ติงติดดอกไม้ไหมก็ไม่รู้ครับตีไปก่อนแต่ค่อยว่ากัน <laughs> เหมือนจะไม่ติดนะ ก็ลอยไปแล้วครับลูกนี้ เงียบ อือหือสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับผมลอดช่องไปพอดีไม่ใช่ว่าช่องธรรมดาน่าจะเป็นลอดช่องสิงคโปร์ นะครับ <laughs> โอเค นั่นแหละครับก็คือถ้าเรายิ่งอยู่กรุ๊ปสูงใช่ไหมครับเราก็เล่นจำนวนหลุมที่น้อยครับก็คือเหมือนแบบว่าเฮ้ยแก่แล้วอะ ไม่ต้องทำอะไรมากก็เข้ามาเล่นนิดหน่อยก็ได้แต้มไปใช้แล้วประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า ไอ ดี ที่แบบเพิ่งสมัครใหม่แสดงว่ายังหนุ่มยังแน่นอยู่ยังฟิตอยู่นะครับมีเวลาเล่นเยอะอ่ะก็อาจจะต้องเล่นเยอะหน่อยเพื่อที่จะได้แต้มมาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็มีอีกอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเติมเงินนะครับผม <laughs> ก็ถ้าเราเติมเงินเนี่ยเราก็จะได้ point ไปแลกของด้วยเหมือนกันอันนี้ก็คือสำหรับสายเปย์นะครับผมไม่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเน้นแบบเน้นเปย์อย่างเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็จัดไปไม่ว่ากันนะครับผม นั่นแหละครับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ ห้ามพลาดนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาด ปีหนึ่งเนี่ยมาครั้งหนึ่งนะครับผมและเป็นกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยอย่างแน่นอนพอ reunion มาทีไรเนี่ยคนก็จะกลับมาเล่นกันโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผม เพราะนั้นเนี่ย อ่าก็ นั่นนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา จบแมตช์นี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็มาตีชิวๆไว้ดูรำลึกความหลังเนาะ แต่ก็ ถ้าพลาด อะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เล่นนานจะมีปั๊มปั๊มเป๋อๆบ้างเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีกว่าอันนี้ไหนๆเราไม่เล่นนานแล้วเรา reunion กลับมาทั้งทีเนี่ยต้องไปรำลึก เอช ดับเบิลยู ไอ กันหน่อยแล้วมา สักหลุมเดี๋ยวจะไปคำนวณให้ดูนะครับผมมาครับแล้วก็ไหนๆเราเป็นสาย เอช ดับเบิลยู ไอ อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องไม่พลาดที่จะมาคำนวณโชว์ให้ดูกันสักตั้งหนึ่งนะครับผมเนาะเมื่อกี้นี่ถือว่าถือว่าวอร์มนะครับถือว่าไม่ได้เอาจริงนะ อ่าเราคำนวณเนี่ยผมก็จะบอกง่ายๆเลยถ้าใครอยากดูแบบวิธีการการคำนวณแบบละเอียดเนี่ยผมมีคลิปสอนใน YouTube นะเข้าไปดูได้ใน Channel ผมนะครับผมเนาะแต่ว่าอันนี้เอาคร่าวๆเลยนะครับก็คือ เอช ดับเบิลยู ไอ คูณลม คูณไซน์องศาครับผม ประมาณนี้เลยก็จะได้ลายออกมาง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมไหนๆเราก็เอาหลุมระยะประมาณนี้มาแล้วนะเดี๋ยวผมจะตีท่าพิเศษให้ครบสามท่าเลย จัดไปอย่าให้เสียนะครับผมก็มีโทมาฮอคสไปคอบบ้านะมาดูดิว่าจะลงไหมนะครับผมโทมาฮอคเนี่ย เอช ไอ เนี่ย มันจะอยู่ที่อ่า ห้าจุดสี่สี่ นะครับผม อันนี้ลมดูตามนี้นะครับลมสี่ องศามาดูกันวิธีการดูองศาผมก็มีสอนนะครับไปดูได้นะ ประมาณ หกสิบเอ็ด องศานะครับ ก็ประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับผม เนาะ จุด ศูนย์จุดแปดเจ็ด ประมาณนี้ แล้วก็จับคูณกันให้หมด แล้วก็จะให้ลายนะครับ แต่นี่ผมก็จะคูณด้วย อ่า วิธีของผมนะครับผม เอ่อ เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมคิดให้ดูเลยกันนะครับ จะได้แบบไม่ต้องมานั่งอธิบายนะ เดี๋ยวมันจะช้านะครับผม จุดแปดสามสอง สามสี่สี่ จุดแปดสี่สามสอง หก หนึ่งจุดหก หก เก้า สาม ห้าหนึ่ง โอเค มาครับ เราก็มาออกลายกัน อาชื้ออาชื้อใช้วิธีออก เอช พี ไอ ก่อนนะครับผม แล้วก็ซูมออกไปนะครับ แล้วก็เราก็มาออกลายฝั่งหนึ่งนะครับผม อ่า โอเค อันนี้ Wind Effect ผมให้ไปสัก หนึ่งจุดหก นะ ก็แรงตีก็จะเป็นประมาณ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ เนาะ ก็ผมออกไปเลย ปิ้ง หลายๆคนก็ดูบอกว่า เฮ้ย พูดอะไรวะเนี่ย ไม่เห็นเข้าใจเลย <laughs> โอเค ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ระเบิดรูไปก่อนนะ โอ้โห อาจจะเป๊ะจัดนะ ไม่ขึ้นบีมด้วย เป๊ะเกิน โอเค เดี๋ยวเรากดเปลี่ยนลมเลย จะได้เจอลมถัดไป อันนี้มันลมเดิมไง ลมเดิมเราไม่เอา เราลมใหม่นะครับ โห ลมใหม่ ลมหนึ่งไปดิ <laughs> โอเค ไหนๆก็มาลมหนึ่งแล้ว คอปบ้าไป คอปบ้า คอปบ้า นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ลายคูณอันนี้ เดี๋ยวลายนี้ลมหนึ่งเกือบขวางนะ ผมก็ออกไปเลยแล้วกันนะครับผม ออกไปประมาณนี้เลย แล้วก็แรงก็ในเมื่อเป็นลมหนึ่งขวางแล้วก็ อย่าไปรอช้าครับ ท่าที่สอง เอาเป็นคอปบ้าไปก่อนเลย นี่ นี่ลมมันสุ่มไหมผมเองเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับผม เด้งไหม ดุ้ง เรียบร้อยครับผม ลงมาแล้ว เปลี่ยนลม เปลี่ยนลม เอาลมใหม่ อันนี้คือกดปุ่มนี้คือแบบว่าเป็นแรนดอมลมนะครับผม ต่อไปท่ายากเลยครับ ท่ายากเลย โอ้โห สไปซ์ สไปซ์นะครับ ที่เป็นน้ำอัดลมไม่ใช่นะครับผม มาดูองศาก่อน สิบสาม องศาครับ สิบสามก็จุดสองสองห้านะครับผม อันนี้คือจำได้แม่นยำมากเลย อ่า เอช ไอ อยู่ที่ เก้าจุดศูนย์หก นะ ค่อนข้างเยอะนะครับผม คูณ หก คูณจุดสองสองห้านะครับผม หก ห้า สามสิบ สิบสอง โอเค ได้เป็น หนึ่งจุดสามห้า นะครับผม ก็เดี๋ยวคูณกัน ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม ง่ายแบบนี้เลย ปัญหาคือจะเป็นเรื่องของแรงตีอย่างเดียวแล้วแหละ โอเค เท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสามห้า นะครับผม อืม น่าจะได้ละ กด spin ก่อน เวลาตีพวก Tomahawk Spike อะไรพวกนี้ก็ใช้ spin เจ็ดนะครับผม วิธีที่สังเกตง่ายๆคือ อ่า ไอ้ขีดข้างบนเนี่ยมันจะทาบตรงเส้นเขียวพอดีนะครับ ทาบข้างบนพอดีเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา นี่เลยดีกว่า กดยาเล่นนะครับ คนมันรวยนะครับผม แรงหลักคือ สองห้าแปด นะครับผม ลมส่งเนี่ยผมให้ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้คือคิด wind effect นะ ก็ลมคูณลมเข้าไปลมหกก็คือหกห้าสามสิบหกก็เป็นเก้าลบเก้าก็เป็น สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม แรงตีนะ โอเค แรงตีเหลือ สองร้อยสี่สิบเก้า ผมจะเพิ่มไปหน่อยแล้วกันนะ กลัวไม่ถึง <laughs> กลัวไม่ถึงครับ สายกลัว โอเค มาครับ ท่าที่สาม จัดไป สไปค์ ขวาลง ลง แล้วก็ลอยไปแล้วครับผม ชะแวบ รูแตกไปอีกหลุมหนึ่งนะครับผม โอ้โห นี่ขนาดไม่เล่นนานนะเนี่ยครับ น้องๆ <laughs> โคตรขิง <laughs> ขิงเกินไปไหม ขิงขนาดนี้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาด้วยไหมใจทำต้มยำไม่ใช่นะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับ Pangya นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรม Pangya reunion แล้วนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมครบรอบอ่า สิบแปด ปีของ Pangya นะครับผม หาได้นะครับผม ทุกคนเป็นกิจกรรมที่ดีมาก อยากให้เพื่อนๆมาเล่นกันนะครับ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับผม แล้วก็ใครมี อ่าคำถามอะไรสงสัยก็ ทักเข้ามาถามกันได้นะครับผม ถ้าเป็นได้ก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับผมเนาะ ไงก็ฝากกิจกรรม Pangya reunion ไปด้วยนะครับผม แล้วก็มาเจอในเกมครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังไม่ลืมกันนะครับ มีอะไรสงสัยก็บอกกันได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ยังไม่ไปเหรอ <laughs> ยังไม่ไปเดี๋ยวให้ น้องดอลฟินมาไล่ บ๊ายบาย